มากับช่างพงกับช่างพลปะทะกัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องดิสอนแฟมิลี่นะคะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ในการช่วยกัน มัดโครงเหล็กนะคะ
ช่วงระหว่างที่เรารออยู่เสาออกมา
งานเข้าแล้วสิ
วันพระ มีลวดกระจายกระจายเก็บไว้ แต่มัดคานสั้น คานสั้นเท่าไหร่3 เมตรเท่าไหร่
3 เมตร 60
เอาละ
ผมแม่น
วัดได้
ยาวมากเลยนะคะ
เหมือนรถไฟเลย
ไปวัดตัด วัดเขาตัด
เดี๋ยวเก็บตรง
ห้องมัน3 เมตร
เดี๋ยวเก็บตรง ลวดนะคะ
งอส่วนเอาส่วนผู้ทำ3 เมตรเท่ากันได้
ตัด3 เมตร 20พี่3 เมตร มันใน
ตัดเป็นครึ่งให้มันโค้งมาใส่นี่ไง
เข้าใจ
โค้ง
3 เมตร 3 เมตร 20เพราะเหล็กเส้น10 เมตร
ดูการทำงานของช่างพงกับช่าง
3 เส้นมันก็3 เมตร3 เมตร 30
เออ
มันถึงจะหารเราเท่ากัน3 เมตร 30อะพี่ ยาว3 เมตร 30 8 เส้น พอทำคานเล็กไงคานสั้นอ่ะ
3 เมตร 30นะครับ
บอกเลยมันคือไม่ใช่หลับก่อนใคร
ไอ้ตัวนั้นก็คือปูเลยพี่
เห็นเงียบไง
ตัดแค่3 เมตร 30อ่ะ
ไม่เป็นไร
ให้มันได้8 เส้นเขาทำคานสั้นเผื่องอปลายมัน
อันนี้นะคือแบบแกดูข่าว ฟังจาก3 คน วันนี้อยากกลับเลยนะ
ไม่ ต้องกลัวหรอก จะใช้วิชาไดเดอร์แมนสู้เขา
อะไรนะสไปเดอร์แมนเหรออะไรไดเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน รถ125บิ๊ก150
ขี่คันไหน
เมื่อคืนนี้ยังออกหน้าปอนริ้วๆตามไม่ทันเลย
โอ้ขับรถจริงขนาดนั้นเชียว
คุดอะไรอย่าง
ถ้ามันมีไฟถนนตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
ใช่
ช่วงนี้มันทำไม
ว้าว
ปิดมิดก็ไม่รู้ ก่อนมันเปิดตลอดทางไปยัน
ใช่ใช่
ไฟตาทางอ่ะ เมื่อก่อน มันปิด
พอดีแล้วนะ
มันก็ทำให้ถนนมืด
บ่ พอดี
ใน
เพื่อปูนอมเด้
วันนี้
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
แม่นบ่จะว่า
ปล่อยปีดด้วย
วันนี้คืนปล่อยผีปล่อยเปรต
เพื่อปูน
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินส้มกันเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปร้องเขาอยู่มือนะเขาอาศัยพี่อยู่ทุกวัน
พรุ่งนี้ก็เตรียม ไปทำบุญนะคะ เตรียมไปแห่พระด้วยกันนะคะ FC ทุกท่าน ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลด้วยนะคะ แล้วก็ทีมช่างทุกคนนะคะ ฝากชมคลิปชมโฆษณานะคะ ให้กับ พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็ทุกช่องนะคะ ที่ทำงานช่วย คุณลุงในวันนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ